นี่จะเป็นสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าหกแปด นี้นะคะ คุณลูกดวงกำลังจะมีข่าวดีทางด้านความรัก ทางด้านการเงิน ทางด้านการงาน สุขภาพไพ่อยากเตือนและบอกกล่าวสื่อสารสิ่งใด วันนี้แม่หมอมีกองการ์ดให้คุณลูกดวงสามารถเลือกได้กันทั้งหมดสองกองค่ะ นี่คือกองการ์ดกองที่หนึ่งและนี่คือกองการ์ดกองที่สอง เลือกกองการ์ดที่ตรงใจคุณ จากนั้นเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ ขอต้อนรับพลังงานกองการ์ดกองที่หนึ่งค่ะ คุณลูกดวงเลือกเป็นไพ่กองที่หนึ่งนะคะ และก็ได้ตัวแทนสัญลักษณ์ของหิน Labradorite นะคะ เรามาตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันค่ะ สิ่งใดกันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณพลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึง ขอ energy ของสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ค่ะ คุณเลือกได้พลังงานอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับชาวกองที่หนึ่งนะ ใบแรกนะคะ คุณได้ The Lover Oh my gosh ตัวตนของคุณจะมีโอกาสได้เจอกับพลังงานของความรักนะ การสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ การอิ่มเอมใจนะ การที่ได้เจอคนถูกอกถูกใจเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะอาออกมาก็สวยงามเลยทีเดียวนะ เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเดือนที่นะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ ได้พลังงานของ Five of Swords Page of Cups นะคะ แล้วก็ได้พลังงานของ Seven of Cups นะคะ บ่งบอกได้ว่าตัวตนของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้ คุณจะเจอคนมาจีบหลายคนนะ อืม อาจจะมีใครบางคนมาแย่งชิงคุณนะคะ หรือคุณอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจเนี่ยเข้ามาเป็นตัวเลือกพร้อมๆกัน แม่หมอรู้สึกว่าประมาณ สองสาม คนขึ้นไป สูงสุดถึง ห้า คนเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่ฮอตๆนะคะ ก็มองว่าจะมีโอกาสที่จะได้เจอกับตัวเลือกทางด้านความรักที่ถูกใจนะคะ อาจจะเป็นใครบางคนที่เข้ามา โดยที่อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุน้ำ ชาวกรกฎมีนพิจิกนะคะนะนั่นเองนะสำหรับเรื่องราวความรักเด่นมากเลยนะคุณอาจจะได้มีโอกาสนะคะ ได้เจอกับใครบางคนที่ถูกใจคุณนะ แต่ตัวของคุณลูกดวงเองอาจจะยังโลเลสับสนอยู่นะคะ อาจจะไม่มั่นใจในตัวเอง คุณยังคงมองหาคนที่ใช่ในความสัมพันธ์ต่อไปนะ คุณมองว่าคนที่เข้ามาก็คือเข้ามา แต่ตัวของคุณยังขอดูสถานการณ์ของเขาก่อน คุณอาจจะได้เจอกับใครบางคนที่โรแมนติกโรแมนติกที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ Page of the Pentacles นะคะ ได้ Energy ของ The Hermit นะคะ และได้พลังงานของ Six of Wands นะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งใบ ได้พลังงานของ Six of the Pentacles นะคะ คุณจะมีความโดดเด่นทางด้านการเงินด้วยนะคะสำหรับใครบางคนที่อาจจะไปกู้เงินเอาไว้นะคะแล้วเลือกไพ่กล่องที่หนึ่ง มีโอกาสที่คุณอาจจะได้เงินก้อนนะคะ ได้รับการอนุมัติทางด้านการเงินสำหรับท่านที่มีความคิดจะซื้อกู้ซื้อบ้านซื้อรถ หรือต้องการขอความช่วยเหลือใดๆทางด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครบางคนก็แล้วแต่นะคะมองว่าคุณจะได้รับโอกาสความช่วยเหลือทางด้านการเงินค่ะคุณจะมีข่าวดีทางด้านการเงินของคุณเข้ามานะคะใครที่เดินทางนะคะเดินทางแล้วได้เงินได้ทองนะคะเป็นจังหวะที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองและผู้ใหญ่จะให้คำแนะนำให้ความช่วยเหลือนะคะรวมไปถึงพลังงานความรักที่คุณได้เจอแม่หมอมองว่ามันเป็น energy ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านส่งพลังงานของคนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆมาให้กับคุณนั่นเองนะคะปัญหาอะไรก็ตามที่คุณลูกดวงเจอมองว่าจะมีโอกาสที่จะสิ้นสุดแยกย้ายนะคะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอบการแข่งขันสำหรับนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะมีโอกาสมีชัยชนะอืมนะคะคุณจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายของคุณเองที่คุณต้องการนะคะดังนั้นสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะข่าวดีที่ทำให้คุณใจฟูก็คือคุณจะมีตัวเลือกทางด้านความรักเข้ามานะคะตัวของคุณนั้นนะคะอาจจะมีการเดินทางนะเป็นการเดินทางที่ได้เงินได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเป้าหมายนะคะบางท่านต้องเป็นเซลล์เดินทางไปปิดยอด การขายนะคะคุณอาจจะได้ไปเจอกับลูกค้าที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะที่อาจจะเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินของคุณหรืออาจจะเป็นนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่ใจของคุณนั้นนะอยากจะทำบุญอยากสร้างกุศลนะคะอยากแบ่งแบ่งปันรายได้ของคุณเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ยากไร้อันนี้ก็ทำได้เลยนะคะเพราะว่าจะเสริมดวงของคุณนะคะทำให้คุณเนี่ยนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมากขึ้นที่สำคัญนะคะคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณลูกดวงเองหันมารักแล้วก็ใส่ใจในสุขภาพผมผิวหน้าเนอของตัวเองด้วยนั่นเองค่ะนะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งคุณจะมีความสุขทางด้านความรักคุณจะถูกรักคนโสดได้เจอคนถูกใจนะมีคนมาขายขนมจีบคุณคนที่รักกันอยู่แล้วจะรักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปคนรักเอาใจใส่นำเงินนำทองมาให้จะมีจังหวะโอกาสทางด้านการเงินที่ดีเข้ามาค่ะนี่คือ energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งถ้าคุณรู้สึกว่าใช่พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะขอต้อนรับพลังงานไพ่กองที่สอง Soul Sparkle Tarot นะคะ คุณเลือกได้เป็นหิน Rose Quartz นะคะซึ่ง Rose Quartz จะดึงดูดพลังงานของรักแท้ความรักนะคะการปลอบประโลมทางด้านความรักนะคะแล้วก็เสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะเอาล่ะนะคะตัวตนของพลังงานของไพ่กองที่สองกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะคะจะส่ง ข่าวสารใดๆนะคะจากจักรวาลที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ มาดูกันนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่สองคุณกำลังจะเจอกับเรื่องราวอะไรนะคะสิบเหรียญค่ะโอ้บางท่านเนี่ยอาจจะมีข่าวดีทางด้านทั้งการเงินแล้วก็ความรักเข้ามาพร้อมๆกันเลยนะคะ Ten of the Pentacles นะคะมันเป็นช่วงระยะเวลาที่คุณลูกดวงจะมีความสุขกับการได้อยู่ครอบครัวกับการได้อยู่กับคนรักนะคะบางท่านได้สมรสนะคะบางท่านได้แต่งงานนะคะแล้วก็รวมไปถึงยังพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวค่ะความอยู่เย็นเป็นสุขนะคะความร่มเย็นนะคะความรักที่ไม่ได้มีเพียงแค่รักอย่างเดียวแต่ยังพูดถึงความมั่งคั่งความมั่นคงทางด้านการเงินสถาบันของครอบครัว และสิ่งต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ ใครที่พลัดพรากจากครอบครัวไปก็มองว่าจะมีโอกาสได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง The Emperor The Temperance นะคะ ชีวิตของคุณจะแลดูมีความมั่นคงมีความสุขมากขึ้น The Hierophant นะคะ เป็นช่วงเดือนที่แม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณน่ะจะเหมือนกับตระหนักรู้ในอะไรบางอย่างนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกพอใจในชีวิตพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ คุณอาจจะไม่อยากออกไปยุ่งยากวุ่นวายอะไรกับใครมากมายนะ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะอยากอย่างอ่าอยากที่จะอ่านหนังสือ ทบทวนตำราอยู่กับตัวเองศึกษาหาความรู้ใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณมีความสุขอะแล้วคุณรู้สึกว่าคุณพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองดวงคุณเหนื่อยมามากแล้วนะคะ ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา คุณอาจจะรู้สึกว่าในเดือนกุมภาพันธ์ของปีนี้เป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนำชีวิตของคุณไปสู่ความสงบ ความสบายใจมากขึ้น คุณรู้สึกได้ถึงพลังงานความรักที่มันมั่นคง ครอบครัวที่มันมั่นคง การเงินที่คุณรู้สึกว่ามันมั่นคงมากๆเลย จนรู้สึกว่ามันหายเหนื่อยนะคะนะแล้วก็จิตใจของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้เนี่ยเรารู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่นะอืมแล้วคุณก็มองว่าความรักความสุขในครอบครัวเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญของคุณนะคะ Eight of Swords นะคะโอ้โห Ace of Cups มาเต็มมากนะคะ ต้องให้เขาจริงๆสำหรับพลังงานกองที่สองนะคะ ตัวตนของคุณจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าความรักของคุณลูกดวงนะคะอ่าที่เลือกพลังงานไพ่กองที่สองเนี่ยยังไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนใช่ไหมแม่หมอมองว่ามันจะมีความชัดเจนใดๆเกิดขึ้น ดวงของคุณถ้าเจอปัญหาอะไรอยู่อะค่ะนะแม่หมอมองว่าคุณจะมีการตัดสินใจหรือมีการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง ที่มันยุ่งเหยิงอะได้สำเร็จนะคะ และเป็นการตัดสินใจเคลียร์ปัญหาที่ถูกต้องถูกใจคุณด้วย เช่นบางท่านอาจจะมีเรื่องราวขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ต้องสอบต้องแข่งขันนะคะ หรือว่าอาจจะต้องนะคะไปเจอเกี่ยวกับทนายเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย เกี่ยวกับเรื่องของเอกสารใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะมีการจัดการที่มองว่าผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจนะคะนะบางท่านอาจจะมีการตัดสินใจเลือกทำในสิ่งที่ถูกใจของตัวเอง เช่น อาจจะเลือกได้แล้วนะคะ ว่าตัวเองต้องการอยากจะไปเรียนที่ไหน อยากทำอะไร อยากใช้ชีวิตอย่างไร คนโสดจะได้เจอรักใหม่นะคะหนึ่งถ้วยที่จะเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะ อาจจะมีใครบางคนมาสารภาพรักคุณ หรือคุณไปตกหลุมรักใครบางคนอย่างรวดเร็วนะคะ ทันทีทันใดเลย อะไรประมาณนี้นะคะ Knight of the Pentacles นะคะ คุณจะมีโชคทางด้านการเงินก้อนเล็กๆที่อาจจะเข้ามา หรือรวมไปถึงนะคะ ใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณอาจจะเป็นฝ่ายเดินทางมาหาคุณด้วย คุณจะมีข่าวดีทางด้านการเงินก้อนเล็กๆที่กำลังจะมาถึง ไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ บางท่านอาจจะถึงจังหวะเวลาที่เหมือนกับได้แต่งงานเลย หรือบางท่านที่อยู่ไกลกันกับคนรัก จะมีโอกาสได้มาอยู่ร่วมกันได้เดินทางมาหามาเจอกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็อุปสรรคใดๆที่คุณกำลังได้เจออยู่นั้นกำลังจะรับการคลี่คลายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ คนโสดจะเจอคนที่ถูกใจอย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวพฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็ชาวเมษสิงห์ธนู นี่คือ energy ของคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้มันเป็นของคุณมันเป็นเรื่องราวของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ ไปเป็นของคุณลูกดวงได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครก็ตามค่ะ อยากเช็ค energy ดวงของคุณส่วนตัวบ้าง ทั้งความรักการเงินการงานชีวิตของคุณ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดตรงนี้ทำตามตรงนี้ได้เลยนะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านจงได้เจอแต่พลังงานดีๆ energy ดีๆ ที่จะทำให้คุณใจฟูในเดือนกพค่ะ